อยู่กับเครื่องเล่น Core-Fitness ครับ กับเครื่องเล่น สี่สิบห้า Degree Leg Press ครับ รุ่น TN91 ครับ เครื่อง machine บริหารกล้ามเนื้อขามาตรฐาน Fitness Center ครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อขาครับ และยังสามารถปรับแผ่นน้ำหนักได้ตามความต้องการของพละกำลังขาเราอีกด้วยนะครับ และเจ้าตัวนี้นะครับจะมีในเรื่องของระบบ safety ครับ ซึ่งเป็นระบบรองรับความปลอดภัยในการออกกำลังกายครับ สามารถเล่นหนักได้อย่างมั่นใจเลยนะครับ รุ่น TN91 ครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเซนติเมตรครับ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ และความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซนติเมตรครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการสาธิตวิธีการเล่นของเจ้าตัว TN91 กันครับ